สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีซีรีส์ที่โอเคดูได้นะคะ ตลกมีความสุขดีในเวลาที่ดูก็คือผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิงนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะก็หวานจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีตัวละครยิ่งใหญ่สำคัญสำคัญในนวนิยายต้นฉบับของเรื่องนี้อยู่นะคะ จริงๆแล้วก็เห็นหลายๆตัวละครเลยมาปรากฏตัวบนหน้าจอนี้แหละค่ะ เห็นพวกเขาเรียกชื่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าในละครมันเร็วมากเลย แล้วก็ไม่ได้มีการแนะนำตัวอย่างยิ่งใหญ่จริงๆแล้ว บางคนนะคะ โดยเฉพาะวันนี้หวานจะแนะนำตัวละครฝ่ายพระเอกก่อน ซึ่งก็อยู่ในองค์กรนะคะเทียนตี้โซไซตี้อะค่ะ เทียนตี้หุยได้ยินเสียงศัพท์นะคะศัพท์จีนว่าเทียนตี้หุยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ เก้า คนนะคะ เพื่อนๆนี่ก็คือทีมของพระเอกทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งโดยตามจุดประสงค์แล้วถ้าเพื่อนๆตามหวานมาเรื่อยๆจะรู้ว่าคนที่สร้างไอ้เทียนตี้โซไซตี้ขึ้นมาก็คือท่านปรมาจารย์จินเหลียนนะคะ ซึ่งเป็นปรมาจารย์ด้านทางด้านวิถีเต๋าค่ะท่านนั้นเกือบจะขึ้นสู่จุดแบบเต๋าบริสุทธิ์แล้วขึ้นเป็นเทพแล้วเพียงแต่ว่ามันผ่านไม่ได้ในในระดับขั้นที่สองนะคะ เพราะบังเอิญว่าเกิดเกิดเหมือนจิตมารขึ้นมาก่อน แล้วก็ท่านก็เลยต้องโคลนเอาร่างของคือโคลนเอาความชั่วร้ายของตัวเองอะออกมาจากตัวของตัวเองแล้วก็ไปใส่ไว้ในไอ้ดอกบัวนะคะ เป็น Black Lotus นะคะ นั่นก็คือท่านปรมาจารย์ จินเหลียนนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ท่านนั้นไม่สามารถจะขึ้นไปอันดับหนึ่งได้และแถมล่วงตกลงมานะคะ ที่ความแข็งแกร่ง ในในขั้นของสี่ในขั้นสี่ของวิถีเต๋านะคะ วิถี ของนักยุทธด้วยนะคะ คือในแต่ละวิถีเนี่ยคำว่าวิถีคือวิธีการฝึก ส่วนไอ้คำว่านักยุทธระดับไหนระดับไหนนี่ก็คือ คือมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีพลังอยู่ในระดับไหนนั่นเองนะคะ ก็วิธีการฝึกก็แตกต่างกันไป มีเต๋ามีพุทธมีเอ่อมีทางปีศาจแล้วก็ในในเรื่องนี้มีของจือด้วยนะเอาจริงแต่ว่าดูเหมือนเขาไม่ค่อยจะเน้นสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้มีการพูดถึง ก็เป็นว่าพระเอกของพวกเราตอนนี้นะคะ เนื้อเรื่องเดินไปเร็วมากในทีวีค่ะ ก็ได้เข้าร่วมกับเทียนตี้หุยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือพระเอกนั้นได้รับเลือกมาตั้งแต่ที่ได้รับกระจกหยกบานเล็กๆที่เหมือนโทรศัพท์มือถือแล้วล่ะค่ะ ซึ่งท่านจินเหลียนนั้นก็ก็เป็นผู้ที่แบบมอบให้นะคะ ไม่ยอมเอาไปด้วย ถึงแม้ว่าจะเก็บร้านได้อย่างรวดเร็วก็ตาม ฉากนี้ก็จี้มากๆเลยนะคะ แต่ก็คงจะสร้างความงุนงงให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ดูแล้ว เฮ้ย มันไปไหนแล้วอะไรอย่างงี้ เกิดอะไรขึ้น มีความสำคัญอะไรยังไง แล้วก็ต่อมาก็รู้ว่ากระจกหยกบานนี้สามารถจะดูดกลืนอะไรต่างๆได้หมดเลยนะคะ เป็นมีพลังในการดูดกลืนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะทางด้านของเออทำไมจะต้องมาตามหาผู้ที่มีความสามารถพิเศษอย่างนี้ก็บอกแล้วนะคะ ท่านจินเหลียนท่านโคลนความชั่วร้ายของตัวเองออกมาแล้วตัวเองเนี่ยไม่สามารถจะทำลายมันได้ค่ะ ต้องมาหาผู้ที่ มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีโชคชะตาที่ดีสามารถจะไปกำจัดนะคะไอ้ส่วนที่ชั่วร้ายของเขาได้นั่นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะก็ทางด้านปรมาจารย์ลัทธิเต๋าอย่างท่านจินเหลียนนั้นก็เป็นผู้นำตัวจริงเลยค่ะของนิกายปัตตภีนะคะแต่น่าเสียดายในตอนที่เขาฝึกวิชานั้นเขาก็แบบนั่นแหละโดนปนเปื้อนนะคะก็เลยต้องด้วยความที่ยังมีวาสนาอยู่เนาะก็สามารถจะเอาความชั่วร้ายของตัวเองออกมาได้นั่นเองนะคะแล้วทีนี้ท่าน นักบวชเนี่ยนะคะก็คือด้วยความที่เก่งจัดเออสามารถจะผนึกโน่นนี่ได้ค่ะหนังสือที่แบบท่านผนึกเออที่ท่านสร้างขึ้นมานะคะท่านแบ่งออกเป็นเก้าชิ้นด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในเทียนตี้หุยในในศัพท์จีนของซีรีส์หรือว่าไอเทียนตี้โซไซตี้ของแอดวานนะคะจะมีอยู่เก้าคนด้วยกันตามตามจำนวนชิ้นของหนังสือแห่งปัตตภีที่เป็นหนังสือซึ่งปรมาจารย์จินเหลียนนั้นได้เคยสร้างขึ้นอายุท่านน่าจะถึง หนึ่งพันสองร้อย ปีนะคะเพื่อนๆแล้วโดยปกติแล้วนะคะทางผู้คนซึ่งเป็นคนของนิกายปัตตภีเนี่ยตอนนี้ได้ถูกดูดกลืนไปหมดแล้วซึ่งนี่ก็เป็นจุดประสงค์ของท่านจินเหลียนอีกข้อหนึ่งที่ว่าถ้าหลังจากที่สามารถกำจัดเนาะไอ้ความชั่วร้ายของตัวเองในไอ้ Black Lotus นะคะดอกบัวดำไปได้แล้วเนี่ยผู้คนทั้งหลายของของนิกายปัตตภีของท่านเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติค่ะนี่ก็เลยทำให้ท่านค่อนข้างจะ active มากๆเลยนะคะ <laughs> ก็ไม่เหนื่อยล้ากันเลยทีเดียวก็หาคนนะคะผู้มีพรสวรรค์ต่างๆนานาเข้ามาอยู่ในไอเทียนตี้โซไซตี้ของตัวเองเนี่ยแหละนะคะอ่ะล่ะค่ะในความเป็นจริงแล้วนะคะทางด้านของ คนอื่นๆนะคะเขาก็รู้ด้วยรู้ด้วยว่าพระเอกของเรานั้นได้เข้าร่วมกับเทียนตี้โซไซตี้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทางท่านเว่ยหยวนซึ่งเป็นผู้ดูแลนะคะองค์กรไอ้คนเคาะคนเคาะยามอะค่ะของต้าเฟิงเนี่ยนะคะก็ยังคงขอให้พระเอกของพวกเรานั้นมาทำงานให้โดยการเป็นสายลับด้วยเพื่อนะคะเพื่อเขาอยากจะรู้เออเว่ยหยวนอยากจะรู้ว่ามีใครเป็นสมาชิกของเทียนตี้โซไซตี้บ้างเออก็ให้มาเป็นสายลับอีกทีหนึ่งนะคะแต่ทีนี้ทางด้านของพระเอกของพวกเราเนี่ยก็ประมาณว่าเฮ้ยไม่บอกอืมถ้าถ้าคือจะมาบังคับเขาเนี่ยก็ฆ่าเขาเถอะเขาไม่บอกก็คือแหมพระเอกก็ทำตัวเหมือนแบบอยู่หลายองค์กรมากแต่ก็มีความซื่อสัตย์ภักดีต่อแต่ละองค์กรแล้วก็ต่อเพื่อนฝูงนะคะมิตรภาพเป็นห่วงเพื่อนๆกลัวว่าเว่ยหยวนคือทางด้านพระเอกของเราก็ไม่ได้รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของท่านเว่ยหยวนเนาะว่าทำไมจะต้องจะต้องมารู้ด้วยจะเกิดอันตรายกับกลุ่มเพื่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วท่านเว่ยหยวนท่านอยากรู้ไปหมดเอาจริงไอ้องค์กรนี้นะคะคนเคาะเกราะเนี่ยไอ้คนเคาะยามอุ้ยติดคนเคาะเกราะคนเคาะยามเนี่ยอยากรู้ไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นความลับอะไรในใต้ล่าเนี่ยท่านเว่ยหยวนก็อยากรู้ไปหมดเลยนะคะและที่สำคัญก็คือค่ะทางด้านของลุงผิงหยวนนะคะลุงผิงหยวนซึ่งก็เป็นคนที่ทางด้านท่านเว่ยหยวนนั้นค่อนข้างจะรักแล้วก็ให้ความเคารพนั่นเองนะคะแต่ว่าโดน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโดนฆ่าไปโดนฆ่าไปนั่นเองค่ะก็เลยทำให้เว่ยหยวนเองก็อยากจะรู้ความลับของเรื่องราวหลายอย่างเช่นเดียวกันแล้วก็ถ้าเกิดรู้ว่าใครบ้างที่เป็นสมาชิกของเทียนตี้โซไซตี้นะคะท่านก็จะไปเหมือนกับคือคนในกลุ่มนี้ต้องเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์มีความพิเศษแล้วก็มีความวิเศษอยู่ด้วยเว่ยหยวนก็อยากจะใช้ประโยชน์จากคนในโซไซตี้นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ทางด้านพระเอกของพวกเราด้วยความที่อยู่หลายองค์กรจัดนะคะตัวเขาก็โดนเพ่งเล็งแล้วก็มักจะตกอยู่ในอันตรายนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะมาเลยค่ะเข้าถึงเทียนตี้โซไซตี้นะคะเราก็มาดูกันว่ามีใครบ้างนะคะ <laughs> เอาล่ะค่ะก็คนที่หนึ่งนั้นนะคะก็แน่นอนว่าไม่ใช่ใครค่ะต้องเป็นองค์หญิงนะคะองค์หญิงใหญ่ห้วยชิงนั่นเองเธอเจ๋งมากเลยนะคะในนวนิยายต้นฉบับค่ะก็เรียกได้ว่านะคะเป็นคนแรกที่พระเอกของพวกเรานั้นได้ยินเสียงในกระจกหยกนั่นแหละค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะเป็นเสียงทักทายของผู้ชายอย่างชัดเจนเลยแต่จริงๆแล้วไอ้เสียงผู้ชายนั้นเป็นเสียงขององค์หญิงห้วยชิงค่ะซึ่งเสียงของเธอสามารถจะเปลี่ยนไปได้ตามที่ตามที่ตัวเองต้องการจะให้เป็นนะเออห้วยชิงนี้ก็เก่งนะจากนั้นนะคะคือคือห้วยชิงตามประวัติแล้วเนี่ยท่านแม่ของนางก็คือฮองเฮาแล้วก็ทางด้านน้องชายคือองค์ชายสี่นั่นเองก็ได้รับความโปรดปรานอย่างลึกซึ้งนะคะจากจากเว่ยหยวนเพราะว่าเว่ยหยวนนั้นรักฮองเฮาเป็นเป็นผู้หญิงที่เขารักมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาขึ้นเป็นฮองเฮาแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนว่าเว่ยหยวนนั้นสนับสนุนแล้วก็ช่วยคุ้มครองทางด้านองค์หญิงใหญ่ห้วยชิงแล้วก็องค์ชายสี่อย่างสุดซึ้งเลยนะคะและนอกจากนี้ค่ะก็ปรมาจารย์นะคะลัทธิเต๋าอย่างจินเหลียนนี่ก็คำนวณเนาะวันเดือนปีเกิดโน่นนี่นั่นเนาะได้พอเห็นแค่หน้าขององค์หญิงใหญ่ห้วยชิงนะคะก็เชิญเข้ามาอยู่ในไอ้นี่เลยอยู่ใน ไอ้เทียนตี้โซไซตี้ของตัวเองเลยนะคะก็ถือได้ว่าได้รับโชคลาภความโชคดีจากท่านปรมาจารย์จินเหลียนไปด้วยค่ะทีนี้ความสำคัญของห้วยชิงนะคะในจุดนี้ก็คือต่อมาต่อมาตัดชุบตัดชุบจะมีการนะคะสู้รบกันที่จะต้องปลงพระชนขององค์จักรพรรดิที่ร้ายที่สุดที่เป็น last boss เนี่ยนะคะนางเองก็ช่วยเหลือพระเอกเป็นอย่างมากเลยค่ะร่วมมือกันนะคะบังคับให้องค์จักรพรรดินั้นสละราชสมบัติซะและที่สำคัญนะคะทางด้านขององค์หญิงใหญ่ห้วยชิงเนี่ยแหละค่ะสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นองค์จักรพรรดินีนะคะเป็นจักรพรรดิหญิงด้วยความช่วยเหลือนะคะจากทางด้านพระเอกของพวกเราก็นางก็ได้กลั่นยาเป็นยาเม็ดโลหิตอันหนึ่งแล้วก็คือพระเอกอะช่วยนะไอ้กลั่นยาอันเนี้ยนะคะเพื่อจะให้เปิดปราณนะคะพิเศษของทางด้านองค์หญิงใหญ่ห้วยชิงค่ะทำให้องค์หญิงใหญ่ห้วยชิงขึ้นสู่ความแข็งแกร่งระดับสามได้สำเร็จในท้ายที่สุดของนวนิยายต้นฉบับนะคะเพราะฉะนั้นนะคะองค์หญิงใหญ่ห้วยชิงนั้นนะคะมีสถานะเป็นถึง ว่าที่เลยเป็นถึงว่าที่องค์จักรพรรดิหญิงแล้วก็เป็นถึงนักรบหญิงที่ไม่ธรรมดาเพียงคนเดียวนะคะในทวีปจิวโจวร่วมสมัยค่ะไม่เฉพาะแค่ต้าเฟิงเท่านั้นแล้ว <laughs> ทั้งทวีปเลยนะคะนางเก่งมากเลยค่ะแล้วก็ยังเป็นจักรพรรดินีองค์แรกของต้าเฟิงอีกด้วยนะคะแล้วต่อมานะคะก็ได้มาฝึกบำเพ็ญร่วมกับพระเอกค่ะเพื่อนๆคำว่าฝึกบำเพ็ญร่วมในสายวิถีเต๋าคือการโปะปะกันนะคะก็ได้กันอะไรประมาณนี้แล้วก็เออ <laughs> ตัวนางเองนะคะสำหรับองค์หญิงใหญ่เนี่ยมีลูกให้กับทางด้านพระเอกด้วยนะคะแต่ว่านะคะนางไม่ได้เดินทางไปไหนกับพระเอกเพราะนางเป็นจักรพรรดินีนั่นเองค่ะนางก็ต้องอยู่ครองบัลลังก์ไปนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเป็นเมียที่ทรงพลังมากๆของของชูฉีอันแต่ว่าไม่ใช่เมียมีทะเบียนมีเบียเอ่อเมียมีทะเบียนคือเอ่อองค์หญิงหลินอันนะเพื่อนๆเป็นสมรสพระราชทานนะคะอ่ะไม่ไม่ได้ติดอะไรตรงไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังเฉยๆ <laughs> เอาละค่ะมาถึงนะคะตัวละครตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือทางด้านของลีน่าค่ะลีน่านะคะเอ่อถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษคือ L I N A นะเพื่อนๆเอ่อหวานบอกเพื่อนๆแล้วเนาะหวานอ่านเวอร์ชันภาษาอังกฤษ <laughs> ก็กลัวว่าจะใช้ศัพท์ไม่เหมือนกันแต่เพื่อนๆสามารถจะเทียบเคียงได้ถ้าเพื่อนๆเคยอ่านนวนิยายแบบเออเวอร์ชันไทยมาก่อนอะไรแบบนี้นะคะตัวละครลีน่าตัวนี้นะคะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพิเศษค่ะนางเป็นลูกสาวของผู้นำเผ่านะคะซินเจียงหลี่กู่ค่ะนางนั้นนะคะตามปกติแล้วนางเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรเยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่หรือว่าคือคือไม่ค่อยคิดอะไรเยอะอะมองอะไรตื้นๆนะคะแต่ว่านางนั้นเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีค่ะเป็นผู้มองโลกแบบ positive <laughs> เป็นบวกหมดเลยนะคะทีนี้นะคะทางด้านของ ตัวนางเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะมีความสำคัญก็คือว่ายอมรับนะคะชูหลิงอินเนี่ยลูกพี่ลูกน้องของชูชีอันพระเอกของพวกเรามาเป็นลูกศิษย์ค่ะเพื่อนๆแล้วจากนั้นนะคะก็ได้มา พบเปิดจบพบเจอกันแล้วก็รวมตัวกันกับทางด้านของชูฉู่ช่ายเหวยเพื่อนๆจำช่ายเหวยได้ใช่ไหมแม่นางจากสำนักโหราศาสตร์น่ารักดีนะคะแล้วก็ทางด้านชูหลิงอินเองก็ทำให้ทั้งสามคนเนี่ยนะคะเข้าขากันได้ดีเลยค่ะลีน่าชูหลิงอินแล้วก็ฉู่ช่ายเหวยนะคะสามคนนี้โอ้โหค่ะเป็นเรียกได้ว่าเป็นสามนักชิมแห่งต้าเฟิงเลยแล้วก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะคะแขนขาของพวกเขาแข็งแรงสุดๆจิตใจของพวกเขาทั้งสามคนเรียบง่ายมากเพื่อนๆอาจจะจำชูหลิงอินไม่ได้ชูหลิงอินคือเด็กน้อยตัวเล็กๆอ่ะน้องสาวคนเล็กของของของบ้านตระกูลเอ่อฉุยอ่ะนะคะ <laughs> ซึ่งเป็นตัวละครที่กินเก่งมากๆเพื่อนๆจะเห็นแล้วใช่ไหมคะนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมีสามนักชิมนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นลีน่าเนี่ยเป็นไอ้นี่ค่ะเป็น สมาชิกของเทียนตี้โซไซตี้นะคะคนต่อมานะคะก็คือเป็นท่านเหิงหยวนค่ะเหิงหยวนนั้นเป็นพระภิกษุนะคะอันนี้ฝึกมาวิถีพุทธค่ะก็เออท่านมีความเก่งเนาะก็สังหารพวกสัตว์ประหลาดแนวปีศาจเนี่ยมาเยอะแล้วเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขามีประโยชน์เขาคอยช่วยช่วยเหลือพระเอกเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะว่านะคะพวกเขานั้นมาเจอกันแล้วก็ได้ร่วมกันทำคดีไอ้ซางโปอ่ะเพื่อนๆแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือคือสลับกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะต่อมาหลังจากคดีของซางโปนั้นจบลงไปค่ะทางด้านชูชีอันแกล้งทำเป็นตายนะคะแล้วก็รีบกลับเข้ามาที่เมืองหลวงนะคะเพื่อมาร่วมนะคะการเดิมพันไอ้ที่เรียกว่าเทียนอี้อะค่ะกับทางด้านเทียนอี้คิงดอมซึ่งส่งคณะเหมือนคณะอะไรสักอย่างหนึ่งคณะทูตมันไม่เรียกได้ว่าเป็นทูตเป็นเหมือนคณะการแสดงหรืออะไรเงี้ยที่เข้ามาในแคว้นต้าเฟิงอะนะคะพระเอกของเราก็รีบเข้ามาด้วยการนี้แหละค่ะต่อมานะคะก็เป็นท่านอาซูล่าค่ะอาซูล่านั้นเป็นบุตรของอ๋องซูล่านะคะก็เมื่อเอ่ออันนี้เป็นสายอะไรดีซูล่าซูล่าก็ต้องพูดถึงพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์นะคะซึ่งตามตำนานเนี่ยก็ในในนิยายเรื่องนี้จะบอกว่าท่านองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะได้ทรงสังหารท่านอ๋องซูล่าไปค่ะแล้วก็บุตรนะคะของท่านอ๋องซูล่านั้นก็ได้รับพระเมตตาจากพระพุทธเจ้านั่นเองก็ทำให้ฝึกทางสายวิถีพุทธมานะคะศาสนาพุทธเพื่อที่จะสืบสานเอ่อเขาเรียกว่าศาสนาพุทธต่อมาแต่ใช้คำว่าลัทธินะ <laughs> ลัทธิพุทธะเพื่อนๆค่ะจากนั้นนะคะชั้นที่เขาฝึกมาเรื่อยๆเขาได้ชั้นวัชละนะคะขั้นสามอันนี้คือสายพุทธนะเพื่อนๆแล้วต่อมานะคะก็มาศึกษาเพิ่มเติมทางด้านเซนอีกด้วยค่ะเซน <laughs> จากนั้นนะคะก็รู้แจ้งนะคะบรรลุขึ้นเป็นพระโพธิสัตว์ในที่สุดนะคะแล้วก็แน่นอนว่าซูล่าท่านนั้นไม่ได้เพียงแค่ฝึกฝนวิถีพุทธเท่านั้นบอกแล้วยังเข้ามาที่เชนแล้วก็มาที่เต๋าด้วยนะคะทำให้เป็นหนึ่งอีกหนึ่งผู้เขาเรียกว่าหนึ่งตัวละครพิเศษซึ่งมีสามสายนะคะสามวิธีการฝึกอยู่ในร่างของของคนคนเดียวเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเป็นผู้ที่สามารถหลอมรวมพุทธะหลอมรวมเอ่อเชนนะคะแล้วก็หลอมรวมไอ้นี่ได้ด้วยค่ะเต๋าเนี่ยเข้ามาเป็นลมหายใจบริสุทธิ์ลมหายใจเดียวเลยนะคะในร่างกายของเขานะคะแล้วก็ด้วยความช่วยเหลือของท่านซูล่านี่แหละค่ะท่านก็ช่วยให้พระเอกของพวกเรานะคะได้ รับร่างซึ่งเป็นเรียกว่าซากศพแล้วของเซินซูออกมาแล้วก็ช่วยนะคะช่วยให้พระเอกของพวกเราแบบได้ชาร์จพลังขึ้นมาเพื่อจัดการกับไอ้แบล็กโรตัสเพื่อช่วยให้จินเหลียนนั้นหลุดพ้นนะคะจากการที่มีพลังอันชั่วร้ายอะค่ะ <laughs> ก็คือการที่ต้องโคลนเอาพลังอันชั่วร้ายแยกออกมาเนี่ยทำให้ท่านก็เสียพลังการบ่มเพาะไปถึงแบบครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยนะก็ทำให้แบบว่าหล่นลงมาอยู่ที่ระดับสี่นะคะท่านจินเหลียนทีนี้ทางด้านพระเอกของพวกเราก็จะเป็นผู้ทำลายได้แต่วิถีของการมาทำลายเนี่ยพระเอกของพวกเราไม่ใช่ว่าอยากจะทำลายก็มาทำลายได้พลังไม่พอความวิเศษก็ไม่พอก็ต้องได้รับการช่วยเหลือนะคะจากท่านอสุรานี่แหละค่ะเอาละค่ะก็ถือได้ว่านะคะท่านอสุรานี่มีตัวตนที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่านะคะท่านจินเหลียนนั้นจะอยู่ที่จุดสูงสุดลำดับสองแล้วก็ยังเทียบไม่ได้กับท่านอสุราเพราะว่าท่านอสุรานี่บอกแล้วว่ารวมสามวิถีอยู่ในลมหายใจเดียวนะคะมาที่คนต่อมาค่ะคือหลี่เหมียวเจิ้นนั่นเองนะคะหลี่เหมียวเจิ้นนั้นมีอดีตชาตินะเพื่อนๆหลี่เหมียวเจิ้นก็คือผู้หญิงสวยๆอ่ะที่แต่งชุดเกราะทองนะคะก็จะแต่ก่อนอดีตชาติเป็นแบบนักบวชเนาะเทียนจงนะคะในอดีตชาตินั้นก็ฝึกฝนภายใต้นะคะฟิงอี้หยวนจินมาค่ะมีความแข็งแกร่งคือระดับแบบหยางก๊อดเป็นแบบเทพเจ้าขั้นสามเพื่อนๆความแข็งแกร่งอยู่ในระดับสามนะคะรูปลักษณ์สวยงามมากใบหน้าก็อย่างที่เห็นเนาะปากก็ต้องเป็นสีดอกกุหลาบนะคะเห็นได้ชัดว่ามีมีแบบความสวยเออแล้วก็มีความกระตือรือร้นในการฆ่าปีศาจสุดๆเลยนะคะมันก็สะสมมาเหมือนเป็นบุญเก่าเนาะชาติที่แล้วเป็นนักบวชก็ไม่เป็นไร ชาติใหม่ก็เป็นอะไรก็ได้นะคะก็ยังมีบุญเก่าติดมาด้วยเป็นคนกล้าหาญรักความชอบธรรมนะคะแล้วก็เออเรียกได้ว่านะคะเป็นเป็นผู้ที่ชอบการต่อสู้มากๆเลยนะคะแล้วก็เออในเอาเป็นว่าปรากฏตัวหลายครั้งในภายหลังของนวนิยายต้นฉบับเพื่อช่วยพระเอกของพวกเรานะคะโดยเฉพาะในศึกการต่อสู้นะคะระหว่างไอ้นิกายปัตตภีเนาะแล้วก็มีอะไรนิกายสวรรค์กับมนุษย์อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สงครามในการปรงพระชนองค์จักรพรรดินะคะไปร่วมด้วยแทบจะทุกๆศึกใหญ่ของพระเอกเลยอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นนะคะนางก็คือหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบสิ้นอะไรแบบเนี้ยนางก็ออกจากเทียนจงไปบูชาไอ้เข้ากลับไปที่นิกายปัตตภีอีกนะคะแล้วก็กลายไปเป็น Holy Girl ของนิกายปัตตภีด้วยค่ะก็เหมือน Holy Girl เหมือนเป็นเทพธิดาเหมือนเป็นอะไรที่ลึกลับลึกลับมาสาวลึกลับ <laughs> เรียกว่าเป็นเทพธิดาหรืออะไรอย่างงี้ดีกว่าไม่อยากจะเรียกว่าแม่มดนะคะของนิกายปัตตภีด้วยนะคะเอาละค่ะต่อมาคือตัวละครฉู่หยวนเจิ้นนะคะซึ่งก็เป็นฉู่หยวนเจิ้นนั้นเป็นลูกชายนะคะอันศักดิ์สิทธิ์ของของเริ่นจงอีกทีหนึ่งค่ะก็เป็นคนค่อนข้างพิเศษนะคะเขานั้นมักจะถือเขาเรียกอะไรกล่องใส่ดาบอะขนาดใหญ่เอาไว้บนหลังเฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนเรื่องอะไรดรุณพเนจรท่องแดนยุทธภพเนาะ <laughs> เอาละค่ะ แต่ว่าคนนี้นะคะ ฉูหยวนเจิ้นเองก็มีไอ้ลังกล่องดาบใหญ่ๆนะคะ เป็นดาบเขาเป็นอาวุธวิเศษนั่นแหละ เขาจะสะพายไปด้วยทุกที่เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเขาเคยผ่านการต่อสู้แล้วก็ได้แบบชนะเลิศมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาเป็นเขาเรียกว่าสายดาบนะคะ วิธีของการฝึกดาบของเขาเนี่ยก็คือเขาเป็นอันดับหนึ่งของเรื่องนี้เลยค่ะ สำหรับฉูหยวนเจิ้นนะคะ เขาเข้าถึงอาณาจักรแบบหัวใจดาบนะคะ เจาะแบบเจาะลึกแบบประเมินไม่ได้ไร้ขอบขอบจำกัด โอ๊ยตายแล้ว <laughs> ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร เอาเป็นว่าเขาเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในนวนิยายเรื่องนี้นะคะ เขานั้นอยู่ในเอ่อคือชื่อของเขาสามารถจะสร้างความสะพรึงกลัวนะคะ ให้กับเหล่าบรรดาศัตรูของเขาได้เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ แล้วเขานี้แหละเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการล้มราชาแห่งเจิ้นเป่ยลงได้นะคะตัวละครต่อมาค่ะหลี่หลิงซูนะคะแหมพี่น้องตระกูลหลี่สองคนนะคะ ก็ทั้งหลี่หลิงซูแล้วก็หลี่เหมียวเจิ้นนั้นทั้งคู่เป็นสมาชิกของเทียนตี้โซไซตี้ของท่านปรมาจารย์ลัทธิเต๋าจินเหลียนนะคะท่านนี้น่ะผู้ชายท่านนี้ <laughs> เป็นคนที่มีความหล่อเหลามาก มีความโรแมนติก แล้วก็แบบเออมีมีตัณหาแต่ไม่ได้หมกมุ่นก็คือคือเขาชอบมีความรักไปเรื่อยๆ เขาเลยมีเขาเรียกว่ามีหญิงสาวมีคนสนิทหลายร้อยคนกระจัดกระจายไปทั่วทั้งทวีปคิวชูนี่เลยนะคะเพื่อนๆไปทั่วนี้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ เขาเป็นบุคคลที่มีสถานะพิเศษมากเลยนะคะ แล้วเขานั้นก็ต่อมาถูกไล่ออกจากเทียนจงมาด้วยเหตุผลบางประการค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เขานั้นเป็นผู้ที่ดำรงตัวตนอยู่อย่างประหลาดที่สุด ถึงแม้ว่านิสัยเขาจะเป็นแบบที่หวานเล่าให้เพื่อนๆฟัง <laughs> ว่าชอบมีคนสนิทเป็นผู้หญิงเรื่อยๆไปทั่วทวีปเนี่ยนะคะ แต่ตัวตนของเขานั้นนะคะ เขาเข้าได้กับสามนิกายเลยเพื่อนๆอยู่ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะแบบเออมองเขาเหมือนเป็นผู้ที่สูงส่งนะคะ แล้วก็เออเรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้ต้องเป็นตัวละครที่มีอารมณ์อ่อนไหวมากๆ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นผู้ชายโรแมนติกนั่นเองนะคะ แต่เขาก็อยู่ทีมพระเอกของพวกเราค่ะ ต่อมานะคะ ต้องแนะนำท่าน <laughs> ท่านที่ก่อตั้งนะคะ เทียนตี้โซไซตี้ก็คือท่านจินเหลียนนี่แหละค่ะ ตัวตนที่แท้จริงของเขาคือผู้นำลัทธิเต่านะคะ เป็นมาตั้งนานแล้วอายุยืนมากเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเขาก่อตั้งสมาคมไอเทียนตี้ขึ้นมาก็เพื่อจะจัดการกับเฮ้ยเหลียน เฮ้ยเหลียนก็คือชื่อเรียกของไอ้ Black Lotus นะคะ ก็คือไอ้ดอกบัวดำนั่นเองเป็นร่างโคลนของตัวเองค่ะ เป็นในด้านของความคิดชั่วร้าย ความชั่วร้ายทั้งหลาย ท่านสกัดออกมาจากร่างตัวเองเอามาใส่ไว้นะคะ เป็นเฮ้ยเหลียนหรือว่า Black Lotus นั่นเองค่ะก็อย่างที่บอกเนาะ เดิมทีแข็งแกร่งโคตรๆเกือบจะได้ขึ้นระดับเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็อยู่ที่ไม่สามารถจะผ่านด่านไปได้ค่ะ ขึ้นอันดับหนึ่งไม่ได้นะคะ ก็ล้มลงมา แล้วก็อยู่เป็นระดับที่สี่ ต่อมาพอพระเอกของพวกเรานะคะ จัดการทำลายไอ้ Black Lotus ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้ตัวของท่านจินเหลียนกลับขึ้นไปสู่ระดับที่สองเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ เขาเป็นบุคคลที่น่าสนใจมาก แล้วก็แต่งตัวได้เท่ๆมากๆเลย เพื่อนๆเห็นกันแล้วใช่ไหมกล่าวโดยสรุปเอาหวานสรุปให้นะคะเก้าคนนะคะของเทียนตี้โซไซตี้ทั้งเก้าคนอยู่ทีมพระเอกหมดเลยนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นมีพระเอกด้วยค่ะก็ไล่มาอย่างนี้เนาะก็มีองค์หญิงห้วยชิงนะคะองค์หญิงใหญ่ของพวกเรานะคะเธอเป็นตัวละครที่เจ๋งมากในนวนิยายต้นฉบับเลยละค่ะก็ตัวละครที่สองนะคะก็คือหลี่เหมียวเจิ้นนะคะตัวละครที่สามคือพระเอกของพวกเราค่ะฉือฉีอันนะคะแล้วก็คนที่สี่ในสมาคมนี้คือฉูหยวนเจิ้นนะคะต่อมาก็คือลีน่าค่ะคนต่อมาก็คือท่านเหิงหยวนนะคะแล้วก็เอ่อท่านหลี่หลิงซูแล้วก็มีอาซูล่านะคะแล้วก็มีท่านจิงเหยียนครบแล้วเก้าคนนะคะก็ถือได้ว่าเอ่อท่านทุกท่านเนี่ยนะคะมีความสามารถอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ทุกๆคนก็มีส่วนช่วยนะคะพระเอกของพวกเรามากๆในภายหลังเช่นเดียวกันคือพระเอกของพวกเราไม่ได้สู้คนเดียวเพื่อนๆมีเพื่อนๆนะคะคอยที่จะแบบเติมเต็มในสิ่งที่พระเอกของพวกเราขาดให้กับพระเอกด้วยดังนั้นก็เลยสามารถเอาชนะไอ้โจรวายร้ายซึ่งเป็นตัวโกงใหญ่ของเรื่องได้นั่นเองนะคะเอาล่ะค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียนะคะเดี๋ยว episode นี้แนะนำทีมพระเอกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาทีมตัวโกงกันบ้างทีมตัวโกงมันก็เก่งมากเลยนะคะแข็งแกร่งโคตรๆค่ะนั่นก็คือองค์จักรพรรดิแน่ๆนะคะเพราะนั่นก็เมิดพลังมาหลายยุคหลายสมัยแล้วเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ